ไม่ยอมซักให้ฉันใช่ไหมได้โทษฐานไม่ซักให้ฉันใช่ไหม นี่
แม่หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ
นี่
แม่ทำอะไรคะเนี่ยนี่มันเสื้อผ้าใหม่นะคะ
ไม่หยุด ฉันจะหยุดทำไมแกไม่ยอมซักให้ฉันเนี่ยเอาแต่ซักให้ตัวเองใช่ไหมถ้างั้นฉันก็จะทำให้มันสกปรกแบบนี้เนี่ยทำไม
แม่คะแต่มายถามแม่แล้วนะคะว่าแม่จะซักผ้าไหมแม่เป็นคนบอกเองว่าไม่มีผ้าให้ซักและแม่จะมาทำกับผ้าไม้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
แต่วันนี้ฉันมีให้แกซักไงแต่ว่าแกไม่ยอมรอฉันเองฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ไงทำไม
แม่หยุดนะคะปล่อยเสื้อไม้เดี๋ยวนี้นะปล่อยนะคะ
ฉันไม่หยุด ฉันไม่หยุด
แม่
ไม่ต้องเลย
เสื้อไม้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะคะ
โอ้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 
แม่ แม่ครับ ค่อยๆลุกครับแม่
โอ้โอ้โอ้
แม่ นี่มาย มาทำอะไรแม่พี่อ่ะ
ทำอะไร ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มายจะไม่ได้ทำอะไรอ่ะพี่เห็นอยู่เนี่ยว่ามายเป็นคนทำให้แม่พี่ล้มอ่ะ
มายเนี่ยนะผลักแม่พี่ มายจะผลักแม่พี่ทำไม พี่ไม่เห็นหรือไงว่าแม่พี่เนี่ยเหยียบเสื้อผ้ามายอยู่มายก็แค่ก้มลงไปดึงเสื้อผ้ามายก็แค่นั้นเองอะ
ใช่ลูกแม่ล้มเองนั่นแหละมันเป็นแค่อุบัติเหตุอะลูก
แม่ แม่ไม่ต้องแก้ตัวแทนมายเลย ผมเห็นอยู่คาตาขนาดนี้ว่าแม่โดนมายผลัก
งั้นพี่ก็คงต้องไปตรวจตาใหม่แล้วล่ะ ตาพี่มันคงเสียไปแล้วล่ะ
นี่มายจะไปไหน ขอโทษแม่พี่เดี๋ยวนี้เลย มายเป็นคนทำร้ายแม่พี่มายไม่คิดจะขอโทษแม่พี่เลยหรือไง
อะไรนะ
นี่มายหูหนวกหรือไง พี่บอกให้มายขอโทษแม่พี่ มายผลักแม่พี่ล้มนะเว้ย มายก็ควรจะขอโทษแล้วต่อให้แม่พี่จะเคยทำไม่ดีกับมายไว้แค่ไหน มายก็ไม่ควรมาผลักแม่พี่แบบนี้เพราะยังไงเขาก็คือแม่ของพี่
พี่ป๊อปเราแต่งงานกันมาห้าปี พี่ไม่รู้จักมายเลยหรือไง พี่ควรจะรู้สิ ว่ามายเป็นคนยังไง มายจะพูดอีกแค่ครั้งเดียวนะ ว่ามายไม่ได้ผลักแม่พี่
โอ้โอ้หัวป๊อปป๊อปแม่เวียนหัวจังเลยลูกยิ่งไม้เขามันตะโกนโหวกเวกแบบนี้แม่ยิ่งปวดหัวไปหมดนะลูก
แม่ไม่เป็นไรนะครับ มาย มายรีบขอโทษแม่พี่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ ทำไมมายต้องขอโทษด้วยมายไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่มาย ห้าปีที่ผ่านมา พี่ไม่มั่นใจเลย ว่ามันเป็นตัวตนของมาย หรือว่ามายแค่ตอแหลกันแน่ มาย ถ้าพี่ไปทำแบบนี้กับแม่ของมายมายจะโกรธพี่บ้างไหม
พี่ป๊อป หมายว่าพี่คงไม่รู้จักมายจริงๆนั่นแหละ เพราะถ้าพี่รู้จักมาย พี่จะไม่พูดคำคำนี้ออกมา มายก็มีความอดทนเหมือนกันนะ และมายก็ว่ามายทนมามากแล้วด้วย ถ้าพี่ยังจะเอาแต่เชื่อแม่พี่อยู่อย่างนี้ งั้นพี่ก็อยู่กันไปเองสองคนเลยแล้วกัน
ป๊อป แม่เวียนหัวจะแย่แล้วลูก
แม่ อย่าคิดว่ามายไม่รู้นะคะ ว่าแม่เห็นพี่ป๊อปแม่เลยแกล้งล้ม แม่คงมีความสุขมากสินะคะ ที่ตอนนี้เราสองคนเลิกกันแล้ว แม่คงจะภูมิใจในตัวลูกชายที่แสนดีคนนี้ของแม่มากๆยินดีด้วยแล้วกันนะคะแม่ แม่ชนะแล้วค่ะ
มามาไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะลูกไม่
แม่พอนะครับ ปล่อยเข้าไปเถอะครับแม่ คนที่ไม่ได้รักแม่เหมือนที่ผมรักเนี่ย ผมก็คงอยู่กับเขาไม่ได้หรอกนะครับ เข้าบ้านนะครับแม่
จ้าลูก
นะครับ
โอ้ ไม่เจ็บลูก
ค่อยๆนะครับ
นี่รู้จักยายป้าบ้านหมอมุมไหม เมื่อวานน่ะป้าเดินไปอ่ะป้าเห็นมันทะเลาะกับลูกสะใภ้มันใหญ่โตเลยนะแต่ไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรแกรู้ไหมว่าเรื่องอะไร
ไม่รู้ป้าเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่แม่ผัวมันน่ะบ่นว่า ลูกสะใภ้มันไม่ซักผ้าให้สิ
แบบนี้ลูกสะใภ้มันก็นิสัยไม่ดีอ่ะป้า
โอ๊ยแกอย่าเพิ่งตัดสินสิป้าได้ยินนะ ลูกสะใภ้มันน่ะถามแล้วว่าจะซักผ้าไหมแม่ผัวมันก็บอกว่าไม่มีและอยู่ๆอ่ะ ลูกชายมันเดินมามันก็แกล้งล้ม ป้าว่าอีนางคนนี้มันเป็นคนตอแหลได้ใจจริงๆคนอะไรไม่รู้ อืม ป้าเห็นแล้วสะอิดสะเอียนมากเลย
จริงเหรอป้าแบบนี้ มันก็ตอแหลจริงๆอะสิ ผมว่าแล้ว ป้าฟ้าคนไม่ชอบกันทั้งซอยอ่ะ แกเป็นคนขี้อิจฉา
และลูกชายมันนะก็ดันโง่เชื่อแม่มันอีก คนอะไรไม่รู้โง่จริงๆเลย
ป้าป้าแบบนี้เขาจะได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินก็ช่างมันสิมันจะได้รู้ไปเลยว่าแม่มันน่ะโกหกสิ่งที่มันเห็นน่ะมันก็ไม่ใช่ที่มันเห็นจริงๆก็ได้มันจะได้รู้ไปเลย
แม่ แม่ แม่อยู่ไหนแม่ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อะไรลูกอะไรมีอะไรแม่ตกใจหมดเลยเนี่ย
แม่ แม่บอกความจริงผมมาว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เออ ป๊อปก็เห็นไม่ใช่เหรอลูกว่าไม้มันผลักแม่ล้มอ่ะเนี่ยแม่ยังเจ็บเอวอยู่เลย โอ้ย
แต่ผมไปได้ยินชาวบ้านแถวนี้เขาคุยกัน เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดที่บ้านของเรา
โอ้โหป๊อปป๊อปเองก็เห็นไม่ใช่เหรอลูกว่าแม่ล้มจริงๆอ่ะแม่ไม่ได้แกล้งล้มเลยนะแล้วที่สำคัญอ่ะป๊อปอย่าไปเชื่อคนพวกนั้นนะลูก
แม่ แต่ผมยังไม่พูดเลยนะครับว่าผมได้ยินอะไรมา นี่ แม่โกหกผมใช่ไหมครับ แม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ป๊อปแม่ไม่ได้โกหกเลยนะลูก
แล้วนี่แม่หายเจ็บเอวแล้วเหรอครับ
โอ้ เออคือแม่
พอเถอะแม่ ทำไมแม่ต้องทำกับผมแบบนี้อ่ะ ผมว่าแล้วเพราะแม่มีนิสัยแบบนี้ไงพี่นายคินถึงทิ้งแม่แล้วปล่อยมาอยู่กับผมแบบเนี้ย ไม่รู้อ่ะ ผมจะโทรหามายก่อน
จะโทรมาทำไมอีกอะ เราเลิกกันไปแล้วนะ
มาย คือ ตอนนี้พี่รู้ความจริงแล้วนะ พี่ขอโทษนะมาย พี่ผิดเองอะ มาให้โอกาสพี่อีกรอบได้ไหม
ไม่ มันสายไปแล้วพี่ ทุกอย่างมันจบแล้ว อย่าติดต่อมาอีก
มายมายเดี๋ยวก่อน มันเป็นเพราะแม่คนเดียวเลย ไม่รู้ถ้าผมพามายกลับมาบ้านหลังนี้ได้แม่ต้องออกไปอยู่ที่อื่น ที่ไม่ใช่บ้านของผม
เอาไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป โถ่เว้ยจะทำไงทีเนี้ยมึงจะไล่กูไปไหนวะไอ้นาหินมันก็ไล่กูมาอยู่นี่แหละแล้วมึงมาไล่กูแบบเนี้ยแล้วกูจะไปอยู่ไหนไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป โถ่เว้ยทำไงทีเนี้ยไอ้ป๊อป